ภารกิจกินให้เรียบเงียบๆนะจ๊ะ เอ้ย และผู้ชนะจะมีสิทธิ์เลือกอุปกรณ์เสริมให้ member ทุกคนใส่ในการเต้น oohlala จบเลย
Oh my god ตอน
4EVE Challenge
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE
มาเราขอภารกิจเลยดีไหมโอเค
ได้ อ่ะเปิด
ให้เป็นคนอ่าน
ภารกิจกินให้เรียบเงียบๆนะจ๊ะ เอ้ย member แต่ละคนจะต้องจับฉลากเพื่อกินของต่างๆ ที่ทีมงานเตรียมไว้ให้ ใครที่กินได้เงียบที่สุดจะเป็นผู้ชนะ และผู้ชนะจะมีสิทธิ์เลือกอุปกรณ์เสริมให้ member ทุกคนใส่ในการทำภารกิจพิเศษ นั่นก็คือเต้น oohlala จบเลย
Oh my god เหนื่อยอยู่นะ ฉันพูดเลยเกมนี้ต้องชนะ
ไม่เอาหมายความว่าไม่ก็คือทุกคนอ่ะสวดมนต์แล้วว่าใครชนะก็ได้ที่ไม่ใช่ตาออก
ใช่ใช่
ถ้าถูกขอให้มันได้เลหรือข้าวเกรียบอะไรอย่างเงี้ย
ให้เอาไปแคบหมู
แคบหมูแคบหมู เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เลยเหรอ
เปิดเลยฮะ
เล
มันลงคำสุดท้ายว่าหมูแล้วอ่ะ แคบหมู ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ไม่อร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยน้ำอัดลมกระป๋อง
ไม่ได้เดี๋ยวต้องเปิด
ต้องเปิด
ต้องเปิดด้วยเหรอ
คำว่าทอด
พริกทอดทอดได้อยู่
ไม่ได้มันนี่เค้ก
โอ้โห เค้กโอ้ จานไข่หมู งั้นประเด็นอะอายอะไม่ใช่เสียงดังไม่เอาละกินให้ได้ก่อนค่ะทุกคน
เออว่ามันกินไม่กินชาไข่หมู เอาแล้ว
ก็คือเรามีเวลา1 นาทีค่ะ ในการที่จะทั้งแกะ ใด ๆ ก็ตามของสิ่งของที่เราต้องกิน แล้วก็เวลาในการกินทั้งหมดภายใน1 นาที ซึ่งถ้าเกินเนี่ยจะเป็นยังไงน้องพัน
จะได้บวกอีก 100 เดซิเบล
ว้าว เฮ้ยซึ่งจริงๆน้ำอัดลมนี่มีประโยชน์มากเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงโทรศัพท์ได้
ฮัลโหลฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม
หมดเวลา
เวลาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
หายใจเข้าลึก ค่อยๆกลืน
ค่อยๆค่อยๆค่อย
โอเค ทำให้ชีวิตรอดค่ะ
เหลือมาแค่นี้
71.4บวกอีก100เป็นเท่าไหร่คะน้องพัน
เป็น 177.4
เย้ Let's go
3 2 1
หมดเวลา
พี่ไม้ได้ 81.9
เย้ก็จบไปแล้วสำหรับคู่แรกนะคะ
ใช่แล้วครับผม
คู่ของเรา
ใช่แล้วครับผม
เราอะสามัคคีกันแล้วใช่ไหมออมจับมือมา
อะไรไม่ทำอะไรเลยสามัคคี
อ๋อสามัคคีแล้ว หมดเวลาแล้ว ยังไงได้ทั้งหมด 78.9 ค่ะ เก่งมาก หมดไหมโหเหลือเยอะมาก กินไม่หมดบวกอีก 100 นะคะ กลายเป็น 178.9 นะคะทุกคน ค่ะก็ต่อไปนะคะ ตาโจได้แคบหมูนะคะทุกคน
5 4 3 2
กินตรงนี้ สับทีแล้วใช่ไหมออมจับมือมา
เมื่อกี้ตอนเอาพูดเสียงไม่เข้า
เอา
ตั้งใจ
จาก51อ่ะเป็น70กว่า ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเพราะว่าชนะเตาอยู่ดี
โจลินนะคะทำแม็กซิมัมได้ 74.6 ค่ะ แล้วก็กินไม่หมดใช่ไหมบวกอีก 100 ค่ะ
ต่อไปตาแฮนนานะคะ วันนี้แฮนนาจะมากินเลภายใน1 นาที ให้หมดนี่ ห้ามแกล้งเหมือนคู่เมื่อกี้นะ เพราะว่า ถ้าแกล้งแฮนนาแกล้งคืน แบบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ข้างล่างตรงถึงข้างขวา
อ๋อ
74.4 ค่ะ
54
อะไรพูด
ลืมหยุด อุ้ยกดหยุดไปแล้วแข่งครับ 1 2 3 อร่อยก็ไม่อร่อยเย็นก็เย็นอ่ะ
74.1
น้ำตาไหลเลยอะ
แล้วน้ำแข็งจืดๆอ่ะ อุ้ย หนูต้องกินไอ้ก้อนๆสีดำๆไม่ได้จริงเลยหรอ 1 2 3 74.1 ครับผม เท่ากันปะค่ะ แล้วอะไรกินไม่หมดก็เป็น 174.1 เท่ากล้วยครับผม เย้ อร่อย ไข่กบเคี้ยวอยู่ ลูกออส round two โอ้ยออกขาวไปอยู่ด้วยกัน
ไปสาม
โอเคมา
สวัสดีเจ้า พบกับเฮานะเจ้า เจ้าเหนือนะเจ้าวันนี้กับคู่กันนะเจ้าโจฝ้ายนะเจ้า
เจ้าเจียงใหม่นะเจ้า เสียงงานเอี้ยตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนเกี๊ยวทอด โยมไม่ผิดแหละโจ กรอบ หมด เวลาแล้วเธอคงต้องไป พี่จรินได้ 91.0 นะคะ ครับต่อไปเป็นกล้วยฮะ เฮ้ย สุดยอด ฝ้ายนะคะก็ใช้ไปทั้งหมด 77.6 ค่ะทุกคน แล้วก็ กินหมดทันด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่หมดทอน แค่น่า
แตงกวา
ไม่กินแตงกวา
อายนะคะ5 4 3 2กินเบามากเลย
พี่ออมเหรอ อ๋อ
อะไรเหรอ
เปล่า
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เป็นไรนะ
โอเคค่ะ ก็สรุปนะคะอายได้ กินไม่หมดใช่ไหมบวกเป็น 183.2 ฮะ มาแล้ว
อร่อย
ข้าวเกรียบกุ้ง
โอเค
เพลงอะไร
174.8 ค่ะทุกคน
ถือว่าน้อยนะ
ถือว่าได้
รอดได้อยู่ เมื่อกี้ต้องแบบถือมานี่แบบ
กดแล้วนะ1 2
เหม็นเขียวมาถึงตรงนี้เลยอะ
เย้ เอาจริงๆตอนแรกอะได้70 กว่าๆแต่หลังจากตรงนั้นก็
มันเงียบไงมันเงียบมากเลยไง
82.6 ค่ะ
ฟังเสียง
เออ
ฟันเฉาะเข้าไปก็คือแบบฟันแตก
3 2 1
มันคือเกือบถึงเว้ยพี่
ไม่รู้อ่ะ
ให้อองให้ตองตัดสิน
ฮะจริงเหรอไม่ให้ อุ้ยไข่
แต่ว่าต้องแกะปะ
แก่หรือเปล่าอ่ะ
แกะไข่ปะ
โอเค
หนึ่งสอง น้องพันนะคะได้ไป 91.6 นะคะ แล้วก็
บวก200
บวก200ด้วย น้องยังไม่ได้กินเลยด้วย ออกไปจากสตูไม่ได้เลยนะ
กลับบ้านแล้ว ตอนนี้นะคะผลคะแนนก็อยู่ที่ตาออมเรียบร้อยแล้วค่ะ top 3 ของเรานะคะลำดับ 3 ได้แก่แฮนนาจากสปปลาวครับผม คะแนนอยู่ที่ 257 เดซิเบล
สุดท้ายต้องจับมือ
อันดับหนึ่ง
อันดับ 1 และ 2 นะคะ คะแนนอันดับ 1 นะคะอยู่ที่ 250.3
เบามาก
ซึ่งอันดับ 1 ได้แก่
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 ได้แก่พี่ไม้ครับผม และน้องก้อยนะคะ อันดับ 2 นะคะ ได้คะแนนอยู่ที่ 251.7 นะคะ
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง
ใช่ ผู้ชนะก็จะได้เลือกชุด 7 ชุดนะคะ ให้แต่ละคนใส่ว่าใครจะใส่อะไรบ้าง
ได้ prop อะไรบ้างฮะเอาล่ะเราจะมาเลือกแล้วว่าจะ
สิ่งสุดท้าย
เราเอานี้ได้
เย้
เฮ้ยแต่ว่าเราว่าสิ่งเนี้ยกล้วยทำได้เว้ย เราอยากรู้ความวิชวลว่าจะอยู่ไหม
อะไอ พี่ไมค์ EP หน้าเจอ
ฉันหน่อยไหม
นี่เด้อ
ตอนนี้เราเหลือเซตนี้นะคะ หัวและมือของน้องเสืออันยิ่งใหญ่
หนูยังไม่เคยชนะสัก EP เลยนะผมโดนแกล้งทุก EP เลยนะ
ก็อีกสัก EP ไปอ่ะ รู้ว่า
ได้กลับหลังเต้นมันจะไปยากอะไรอ่ะ
ยากอะไรเธอ กูว่าแล้ว เพราะว่าเราเป็นสายแฟร์ไง เรารู้ว่าเราอยู่กันเราก็แบบเอากันอยู่แหละ
พี่ออมจะคว่ำไหมอะ
ไม่หัวมึงอยู่แค่ตรงนั้น
แล้วแก้ม
อุ้ยหนักไหมอ่ะ
ไปค่ะทุกคนไปดูกันเลย
ยัง
4EVE Make your heart go boom.
วันนี้นะคะพวกเราก็ทำภารกิจ 4EVE Challenge จบกันไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าอยากให้เราเนี่ยทำอะไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
และทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงเราด้วยนะ
ใช่
4EVE oohlala
oohlala
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ 4EVE Challenge บ๊ายบาย